ไทยเก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร อยากรู้เพิ่มโทร 1672 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
รายการจุดประกายขยายประเด็น ช่วงตั้งโต๊ะสนทนา
9:35 น.นะครับ เข้าสู่ในช่วงตั้งโต๊ะสนทนาในช่วงนี้อย่างที่เรียนนะครับเราจะไป ติดตามการดำเนินงานของทางกรมการพัฒนาชุมชนนะฮะซึ่งในขณะนี้เขาก้าวเข้าสู่ปีที่ 54 แล้วนะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยงานของภาครัฐที่เรียกว่ามีภารกิจการทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชนในชนบทมากกว่าครึ่งศตวรรษเลยทีเดียวนะครับ ด้วยบทบาทภารกิจหน้าที่ในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้การมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนนะครับ พร้อมทั้งสนับสนุนให้ชุมชน ที่มีระบบการบริหารจัดการชุมชนที่ดี ภารกิจอันนี้ก็ถือว่ามีความสอดคล้องและก็ส่งเสริมต่อเป้าหมายของรัฐบาลที่ ได้มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้นอย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนะครับเอาละครับวันนี้รายการของเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากทางท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ท่านอภิชาติโตดิลกเวชนะครับที่จะได้ให้เกียรติมาร่วมสนทนากันนะครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุชาตินะฮะแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกท่านครับครับผม
ครับ ครับ ท่านอธิบดีครับในปีนี้กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยถือว่าก้าวเข้าสู่ปีที่ 54 นะฮะ
ครับ
มีภารกิจที่สำคัญสอดคล้อง ตอบรับกับนโยบายของรัฐบาลแล้วก็กระทรวงมหาดไทยในเรื่องใดบ้างนะฮะท่านครับ
ครับ
ขอเริ่มในเรื่องนี้ก่อนก็แล้วกัน
ครับ ภารกิจหลักที่สอดคล้องแล้วก็รับมาจากนโยบายรัฐบาลก็คือ สองเรื่องนะครับ
ครับ
เรื่องแรกก็คือ ทำยังไงให้ชุมชนเข้มแข็ง แล้วก็เรื่องที่สองสร้างเศรษฐกิจฐานรากซึ่งขณะนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจำเป็นเร่งด่วนและก็สำคัญ นะครับ
ครับ
<coughs> ทีนี้ในภารกิจทั้งสองด้านเนี่ยผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ครึ่งศตวรรษของกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ย จุดแข็งของ คนกลุ่มหนึ่งซึ่งพี่น้องประชาชนค่อนข้างคุ้นกับคำนี้ก็คือคำว่าพัฒนากรนะฮะ
อืม
ก็คือข้าราชการของเราทั้งหมดเนี่ยซึ่งกระจายอยู่ในตำบลหมู่บ้านเนี่ยเรามีถึง 7,000 คนนะครับ
มีพัฒนากรอำเภอใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็เป็นเด็กๆด้วยนะก็คือตั้งแต่
อืมอืมอืม
C3 ขึ้นไปจบปริญญาตรี
ฮะ
ปริญญาโทอะไรเนี่ยซึ่งเขามีอุดมการณ์ที่อยากจะไปช่วยพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
เราเคยได้ยินสมัยก่อนได้ยินคำว่า จุดแตกหักอยู่ที่ตำบลหมู่บ้าน
อืม
นะครับ